เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้เกิดแอปพลิเคชันมากมาย เช่นหมอชนะ ไทยชนะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยเก็บข้อมูลในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เพื่อประเมินความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อของแต่ละคน โดยตัวแอปพลิเคชันจะระบุว่าเราไปที่ใด แต่ระบุได้ยากว่าเราเจอใครมาบ้าง ภายในอาคารที่มีบุคคลจำนวนมาก จึงเกิดเป็น Marble Web Application ที่ใช้ติดตามบุคคลและสิ่งของภายในอาคาร เมื่อมีบุคคลภายนอกเข้ามาใช้งานภายในอาคารแอดมินจะทำการลงทะเบียนแท็ก และให้แท็กสำหรับติดตามตัวบุคคล โดยระบบสามารถระบุตำแหน่งว่าบุคคลนั้นอยู่ส่วนใดภายในอาคาร เมื่อบุคคลดังกล่าวนำแท็กออกนอกเขตสัญญาณเกิน 10 นาทีระบบจะขึ้นแจ้งเตือน และเมื่อกลับมาในเขตสัญญาณ แจ้งเตือนก็จะหายไป เมื่อออกจากอาคารต้องทำการคืนแท็ก จากนั้นแอดมินจะทำการ return แท็ก แล้วสรุปผลว่าบุคคลนั้นไปส่วนใดในอาคารมาบ้างในรูปแบบของ timeline ภายหลังเมื่อพบว่ามีผู้ติดเชื้อเข้ามาภายในอาคาร แอดมินสามารถตรวจสอบย้อนหลังบุคคลสัมผัสเสี่ยงสูงได้จาก timeline โดยสามารถค้นหาได้จากวันที่หรือห้องที่ผู้ติดเชื้อเข้ามาภายในอาคาร นอกจากนี้ยังสามารถใช้ติดตามสิ่งของที่ใช้ร่วมกันในอาคาร เช่น ลำโพง ทีวี เพื่อตรวจสอบว่าสิ่งนั้นพร้อมใช้งานหรือไม่ พร้อมระบุตำแหน่งของสิ่งของบนแผนที่ และจะสรุปผลผู้ใช้งานสิ่งของเป็น timeline Marble ช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับบุคลากรและทรัพย์สินขององค์กรที่ประกอบด้วยบุคคลภายนอกเข้าออกจำนวนมาก นึกถึงระบบติดตามบุคคลและสิ่งของภายในอาคาร นึกถึง Marble